สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับแอดมิน Banksup นะครับกับเซิร์ฟเวอร์ Eternal Love วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำเนาะว่าถ้าเราขาดเจาะเวทเนี่ยนะครับไม่ว่าเราจะเล่น Slayer J n o t นะครับหรืออาชีพสายเวทไหนๆที่ใช้เจาะเกราะ เน้นไปทางลงดันและล่าบอสนะครับก็เดี๋ยววันนี้แอดจะมาแนะนำคร่าวๆแล้วกันว่ามีไอเทมหรือมีของชิ้นไหนบ้างนะครับที่ให้ค่าเจาะเกราะโดย จะเปิดหาให้ดูทีละชิ้นเลยนะครับก็เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับว่ามีไอเทมหรือของชิ้นไหนบ้างนะครับที่ให้เจาะเกราะเนาะถ้าเราต้องการเอาไปลงพวก ระดับ Legend นะครับ Thanatos Legend Komodo Legend หรือ Lost Legend นะครับ หรือในอนาคตที่จะมี Oracle ด่าน 12 เนี่ยเจาะก็ควรจะอยู่ที่ 190ถึง200 นะครับส่วน ดันแป้งลับหรือ Komodo Secret นะครับใช้เพียงแค่ 170 ก็เพียงพอแล้วนะครับอาจจะไปรับชมกันได้เลยนะครับผม อ่ะยึดตามของในตัวผมก่อนละกันนะครับ หลักๆเลยก็คือออฟแมวแถว 4 นะครับที่ให้ค่าเจาะเวทก็จะมีทั้งในส่วนของหน้านะครับผมที่สูงสุด 20% หลังนะครับก็อีก 20 เนาะและส่วนของโล่ก็อีก 20%นะครับผมเสื้ออีกาที่สายเวทมักใช้กันก็ได้เจาะด้วยนะครับอยู่ที่ 16 เปอร์เมื่อบวก 15 ผ้าคลุมก็ได้เจาะเหมือนกันนะครับอยู่ที่บวก 15 เนี่ยก็จะได้ที่ประมาณ24%นะครับผม รวมไปถึงหลักๆก็จะมี Mirror Wizardry นะครับที่ทุกๆ 1 บวกก็ได้เจาะอีก 2 เปอร์นะครับบวก 15 ก็ได้เจาะ 30 หรือโล่สมุดดำม่วงถ้าเอามาทำเป็นเจาะ หน้าแพทที่ของเงา 50% ก็คือได้เจาะ 25 เปอร์ นะครับหรือแม้แต่เสื้อคลุมเสื้อวิเอามาเป็นเงาก็ได้เจาะด้วยแม้จะไม่เยอะแต่ก็ได้นะครับ ผ้าคลุมแน่นอนถ้าสายเวทแบบตรงสายก็จะเป็นนัตโตะก็ได้เจาะเหมือนกันนะครับ10 กว่าเปอร์เลย 10 เปอร์ได้เมื่อเอฟเฟกของเงา 50% นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับก็จะมีการ์ดนกดำดาวนะครับมูนักดาวรวมไปถึงซิลอโพคาลิป นะครับ เดี๋ยวเราไปไล่ดูกันทีละใบนะครับผมในส่วนของอาวุธนะครับ นกดำดาวนะครับเป็นหนึ่งใบที่ให้เจาะสูงสุดถึง 45% แต่มันจะขึ้นโชว์ในตัวเราเพียงแค่ 20 นะครับอีก 25 เมื่อตีบอสจะต้องคิดเองว่าเราได้เพิ่ม 25 นะครับ แต่ถ้าเราฝากนกดำดาวอีกใบหนึ่งก็เอาไปเลยครับเจาะเพิ่มอีก 5% รวมเป็นใส่ 1 ฝาก 1 เราได้เจาะถึง 50% นะครับสำหรับนกดำดาวเนาะถือว่าคุ้มมากนะครับ ส่วนเสื้อเกราะเนี่ยนะครับก็จะเป็นเจ้ามูนักดาวนะครับที่ให้เจาะเวท 15 เปอร์และสุดท้าย ส่วนหัวซิลอโพคาลิปนะครับผมก็จะให้ค่าเจาะ อยู่ที่ 10%นะครับผมแล้วก็อย่าลืมว่าฝากก็ได้ 2 เปอร์ นะครับรวมถึงการ์ดไฮวิ นะครับการ์ดไฮวิก็ฝากได้เจาะ 2 เปอร์นะครับและก็การ์ดนกดำดาว ไม่ใช่สิการ์ดนกดำธรรมดานะครับก็ฝากได้เจาะ อีก 1 เปอร์เช่นเดียวกันนะครับนี่ก็จะเป็น ค่าเจาะที่เราสามารถหาได้หลักๆจากภายในเกมหรือถ้า กรณีที่ขาดเจาะมากๆนะครับเพราะโล่โทเทมเนี่ยคือจะเป็นตัว build damage ที่แรงมากสำหรับสายเวทนะครับก็ใช้เป็น โล่สมุดเจาะหรือโล่เดวิลูชีก็ได้นะครับผม ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เมื่อบวก 15 นะครับ อยู่ไหนเอ่ยตัวนี้เนาะนะครับระดับ Brave หรือระดับ Legend เมื่อบวก 15 นะครับและได้ออฟแฝงสุดจะให้ค่าเจาะมากถึง 66% เลยทีเดียวเพราะนั้นก็ ลองไปบริหารค่าเจาะกันดูนะครับเพื่อดัน damage ให้ถึง เพดานเจาะเวทของแต่ละ dungeon นะครับสวัสดีครับ